ให้
เอาเข้าไปเบิ่งดูเอา
เดี๋ยววิ่งให้นะ
เออครับครับบัดนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาเบิ่งตัวเลขนำผู้เพิ่นดวงดีเพิ่นถึงรางวัลที่สองแหละครับเพิ่นถึงรางวัลที่สองครับ
เดี๋ยวตอน เอา
นี่คือพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่เพิ่น
บอไม่ใช่มันถือแต่สองตัว
เตเอาหาเบิ่งดูเอา
เอาวิ่งให้เด้อหาตัวใส่เด้อ
เออหาตัวใส่เนาะ
อ๋อหาวิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนายกไม่ได้เป็น
เบิ่งไปนำเพิ่นดีๆเพิ่นดวงดีดีครับ
นายกไม่ได้เป็น
ครับงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าครับ30
เขาว่าแล้วมัน03ไปซื้อ03ออก30
บ่
เออยังไง
หมดตัวหมดแดง
ว้า
พี่ทั้งพี่ก็ได้เอา
จะหาเสือ มา มันก็อยู่ส่วนนี้
นี่ครับเนี่ย แนวทางของเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เออเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพูดหลอดมันให้ดอกมันอันเด็กก็ได้
โอ้
เดี๋ยว
เอ้า622ตัวนั้นแม่นบ่
ว้ายอยู่ใส่
นี่ไหม
มันเห็นมาเห็นนี่
เออนั่นแหละเอา
เอาใจเห็นห้องสองมาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเฮ้ยเจ้าตาเดียวค่อยบ่
แม่นบ่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน
เออนั่นเริ่มเห็นแล้ว
เจ้าเห็นว่าค่อยบ่
เจ้าเห็นตัวไหนเอา
เดี๋ยวนะ5
เจ้าเห็นตัวไหนก็
57
57
นี่
แม่นบ่เอา
นี่หานี่เจ็ด
ครับเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
อันนี้เด้อ
ของผู้เพิ่นดวงดีครับ
ได้
ครับถึงมาตลอดครับ พ่อใหญ่นี่ครับ
นี่ แต่ว่า 30บัดนี้30อย่าลืม
ครับ ครับผม
บัดนี้57ว่าต้องหาคือเก่า
หืม
ตัวเจ็ดตัวเจ็ดจัง
แม่นบ่
นี่มึง
รูปเบิ่งดีๆด้วย
เอา
57เนาะ
อันนี้เห็นบ่นี่
ครับครับ
เอาแม่นบ่เนี่ยเอา
ครับแม่นแม่นแม่นเออเอา
มาดู นั่น
อืม เออเอา
บ่มี
บ่มีเห็นบ่
นั่นอ๋อ
เออ เอา
เดี๋ยวเบิ่งตัว
เบิ่งนำกันนะครับเด้อ
57ละ
ครับเป็นเพียงแนวทางครับโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ
57เด้อ
ครับ
57
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
บ่ มันตัวหามันหางเงา
ครับ
ลงที่มันเป็นเก้า
ครับ
โอ้ก็ได้
มีตัวใดแน่
มีทำเนี่ย
มีตัวใดแน่เนี่ยก่อน
แต่ว่าอันบักกันสารทุนมันตัวยังแล้ว
ครับ
นายกเขาว่าอนุมัติมันต้องอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อโอ้ยเป็นเก่าอ่ะ
มีตัวใดแน่
บ่นี่แม่เบิ่งหางเงาเป็นเก้าเป็นหาเบิ่งเอาเด้อพุ่น
บ่ อืม
นะ
คือเนาะ
มันเก้าหายแต่ว่าเจ๊จังนี่
เจ็ดอย่างกันบ่
เออแต่ว่า ขอตัวเดียวแล้วมันเป็นหาเป็นเก่าแต่ว่าหางเงา
หางยาว
เบิ่งดูนี่บ่
ใส่ด้วยเบิ่ง
เบิ่งมันหางยาวคือเก่านี่
ครับ
มันหางสั้นเป็นหา
อืม
เฮ้ยหาตัวดี
หาตัวดีก่อน
นะ ไม่เสียทุน
ครับ
นะ
ถืกเรื่อยอยู่บ่พ่อใหญ่กองอยู่หม่องนี้
เอาถืกนั่น
บ้านนี่บ่
ถืกตลอดบ่
เออ นี่มาเบิ่งมันหางยาวคือเก่านี่
พอเจ้าอยู่นี่เจ้า
ไปเลยกัดเจ้าว่าไม่ใต้หรอ
เออ
ไปเสีย
โอ้ย ไปดูแม่ โอ้โห มั่วทั้งแหง อ๋อ 16 18 ยานะ
เออ เอา
เบิ่งยังคือเก่า
เก้าติ
หางยาวคือเก่า ว่าหางยาวคือเก่า
หางยาวคือเก้า
หางเห่าก็ห้า
ครับ
57
57
97
57 97 เนาะ
เออ เบิ่งนี่ล่ะ หางยาว แต่ว่า 30 ซื้อไว้ อย่าลืม นี่เห็นบ่นี่
แม่นบ่
พอมันหางยาว แล้วอยู่ใส่เลขเจ็ดพี่ พี่เขียวเบิ่งพี่ มันบ่ต้องหอยพี่
เออ เอาเบิ่ง
ได้พี่ นี่ อยู่ใส่นี่น้องผู้เดียวอยู่ใส่
เลขเจ็ดไปเลย
ไม่พี่ เอาเบิ่งพี่ เอาเบิ่งข่อยพี่
75 ของ
พี่ พี่ บัดนี้มันหางยาวเป็นเก้า
เออ ครับ
จ้า
นะ เบิ่ง เบิ่งสิ เบิ่งสิ ต้น
เพิ่นว่าเพิ่นได้ 57 แม่ปู่
มันหางยาวคือเก่า
จ้า จ้า เดี๋ยว
บ่ได้แก่ก็วัดอยู่
เออ เบิ่งหม่องนี้ก่อน
บ่หางยาวคือเก่านี่
มันเป็นเลขหยังนี่
ไม่ได้ ไม่มี ไม่มี เนี่ยเบิ่งคือเลขห้า มันหางยาวคือเก่า
เดี๋ยวสิเบิ่งทางน้ำปูอยู่ เบิ่งทางนี้จะเข้ากัน
เนี่ยเบิ่งมันหางยาวคือเก่าดิ หางสั้นคือห้า
คือเป็นเลือดเหรอ
อ้าว เลือดยัง
ไม่แดงคนใหม่ไหม
โอ้ย บอกไป
แดงๆ เลยไหม
นะ เย้ มันหาเก้า โอ้ มันหาเจ็ด
57
57
แต่ว่ามันยาว โอ้โห
อ๋อ 57 59
ครับ
เออ มันบ่ มันหางยาว
โอ้ มันหางยาวเนาะ
เออ มันเลยว่าสิ
ถืกน้ำต้นนี่จักเทื่อแล้ว
ถืกสองเทื่อแล้ว ถืกเรื่อยอยู่
โอ้ ถืก นี่เอาอยู่นี่ละเตี้ย
โอ้ย ถืก
โอ้ มาเบิ่งอยู่นี่เรื่อยได้เรื่อย
ได้เรื่อย
งวดนี้ 57
57 กับ 97 พอมันหางยาว
จ้า 57 กับ 97
โอ้ หางยาว
เจ็ดจัง
จ้า จ้า 57 97 ทางนี้ปู่เห็นเป็น 47 บ่ปู่
นั่น เอาตัวเดียวกัน
โอ้
บ่เดียว บ่เดียวจ้ะ
เออ เอา งามๆ เลย
เรื่องไหนผู้ใดเห็นหมดในเจ็ด
ใส่หม่องใดเจ็ดเนาะ
เดี๋ยวเราเบิ่งดู
เอาลอตเตอรี่ก็มาพอดี
นี่ๆ ปู่
ใช่ครับ มักตัวใดเนาะบาดนี้ ลอตเตอรี่ก็มาพอดี งามอยู่ครับ เพิ่นเด่นมาตัวใดเนาะ ลอตเตอรี่นี่ หนักๆ มาตัวใดแน่นอนครับ ครับ มาท่วมจังหวะลอตเตอรี่พอดี โอ้ สิโชคสิหมานตัวบัดนี้ หม่องนี้แล้วเฮาสิได้ครับ ไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นกันครับ
เดี๋ยว ครับ ครับ ขอกัน ขอเราต้องไปจับลอตเตอรี่เฮา
ครับ ขอกัน
แล้วพูดเด็ด
เพิ่นเคยได้ เพิ่นเคยได้อยู่นี่เรื่อย
เออ รางวัลที่สองเพิ่นก็ถืกเนาะ
โลกมันหลายอยู่บ่อย
ครับ ครับ เพิ่นได้อยู่นี่แหละครับ รางวัลที่สองครับ
โอ้ย รางวัลที่หนึ่งมาถือ
เออ ถืก
แต้มสองแต้ม
อ๋อ รางวัลที่สอง รางวัลใกล้เคียงเราได้เรื่อยเนี่ยผู้
ได้เรื่อย โอ้ สร้างแล้ว สร้างแล้ว มันสร้างหมื่น
เพิ่นได้ เพิ่นได้ประจำนี่
มาสร้างหมื่นเด้อ สร้างวัด
เออ
เดี๋ยว
โอ้งวดนี้เป็น47
อยู่ใส่บ้าน
ปูเหลียวมาเห็นตัวใดเด้อเนี่ย โอ้
ไป
เออเอาครับ
ไม่เห็น
ตาได้เด้อครับเด้อ
จะบังให้ปูเพิ่นเบิ่ง
มัน
47
ผู้เห็นกับ47คือเก่า
อ๋ออันนี้ปู
ครับนี่เด้อครับเด้อมาขอ
เอออันนี้
ครับขอตัวเลขน้ำเพิ่น
7
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับครับ
ปูเพิ่นมองมาแต่
ครับบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับ
แต่ว่า
อันนี้เป็นความเชื่อครับ แต่ว่าเพิ่นก็ถือมาตลอดล่ะครับ ผู้นี้
นี่ครับ ยังอยู่
ผู้ที่ถือรางวัลที่สองครับ
ล่ะค่ะเป็นตัวอย่าง
รางวัลที่สองก็ได้มาเรื่อยๆล่ะครับ
ผู้หนึ่งเห็น47
ครับ เห็นนำกันบ่เนาะผู้ขายลอตเตอรี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวมันไปใหญ่
ก็สิอาศัยตาผู้เคยได้นำนี่ล่ะ
บ่
เบิ่งให้
นี่มันตัวนี้มันตัวนี้
อืม
แต่
แล้วล่ะว่าหั่น
อืม
อยู่นี่บ่
อยู่หั่นละบัก7557เจ้า
นี่เห็นบ่
97
นี่มันหางยาวนี่บักหาหางยาว
คอยเลี้ยวไปมันคือเป็นหา
บ่มันหางยาวคันคันไม่ยาวเป็นหาแต่เกยังนี่ใหญ่
โอ้ ครับเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
57ตัวนั้นมองไปชัด
เอาเบิ่งเลยอะ
57อีหลี57ของเราครับ
ว่าคันหางยาวมันเป็นเก้า
เบิ่งเขาเจ้ากล้องเขาไปใกล้ๆบ้าน
เอานี่เห็นบ่ว่าอย่าถือบ่ได้ใหญ่
เบิ่งเห็นคักแล้ว
เอาเจ้าเบิ่งนี่
เห็นเห็นเห็น
เขายงมา
เพิ่นได้เพิ่นหมานมาตลอดครับ
เห็นมา57
เห็น 57ชัดเลย
57
มันนี่หางยาวเป็นเก้า
57ชัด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 
ครับ
มันหางยาวเป็นเก้าไง
เออ97ก็ได้57ก็ได้
เออนี่ซ้ำนี่แต่ว่าอัน30อย่าลืม
ตรงนี้คือเลขสองแต่
ผู้ได้โชคได้หมานผู้ได้เห็นก็มาสร้าง
บ่ไม่เจ้าบ่กันเนาะ
เอาตาเนียน
น้ำปูนะครับ เด้อปูขุนครับมาสร้าง
บ่ เนาะ
ครับ
ใส่บ่
มาสร้างมาแปลงน้ำเพิ่นครับ
ซ้ำนี่
เจ้าเห็นคือ57 97เนาะ
นี่ล่ะมีซ้ำละ
โอ้งามงามงามครับ
เพิ่นเคยได้ตลอดล่ะ
นี่มันเก็ดกันอย่าง
เพิ่นได้มาตลอด
ลูกถ้าต้นไม้ต้นนี้ล่ะค่ะอยู่วัด
เห็นบ่น่ะจำมาจำมาจำมาผู้เดียวจ้ะ
ครับ
จ้าจ้าเดี๋ยว
โอ้
เจ้าว่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นครับ
นั่นรูปในคือเขา
ครับ ครับผู้ได้โชคได้หมานกับ
นั่น
มาสร้างมาแปลงน้ำเพิ่นนะครับเด้อครับนี่ครับกำลังสร้างกำลังแปลงครับ
ละเจ้า
ครับ
เบิ่งอย่างนี้ปัญหายากคือเก่าดิ
โอ้
ปัญหากันคือหา
ครับ
แต่ว่าเจ็ดยังเจ้าไทยเลยนี่ปะ
อืม
นี่หานี่อันเย่เย่เย่เห็นสองเย่
57เนาะ
ไป
ใหญ่57กับ97
เออแต่ว่าเจ็ดยัง
เจ็ดยังเนาะเจ็ดยังครับ
นี่ยังบ่ว่าเห็นปะ นี่จะยังนี่
ครับ ตัวเลขก็เห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นได้เว้าในคลิปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวก็เชียงยาพาเลาะก็สิได้ลงในคลิปให้เบิ่งแหละครับ ว่าเพิ่นเห็นมาตลอดแหละครับ พ่อใหญ่นี่ครับ เพิ่นก็ได้นำตัวนี้แหละครับ ครับ ลอตเตอรี่ก็กำลังมาพอดีครับ ครับ จับเอาตัวใด เพิ่นมักตัวใดก็สิจับเอาตัวนั้นแหละครับ
30 อย่างเด้อ 30 พอลอตเตอรี่
ครับ มา
บ่ว่า
ครับ แล้วได้ก็ได้โชคได้ลาภแล้วก็มาซอยสร้างนำกันนะครับเด้อ สำหรับปู่ขุนครับ เลขปู่ขุนเนาะครับเนาะ คลิปแรกก็ลงไปแล้วครับ อันนี้เพิ่นได้มาตลอดแหละครับ ครับ ครับ เดี๋ยวก็สิเอาตัวเลขลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ เชียงยาพาเลาะก็ขอลาพี่ลาน้องแหละครับ เอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ครับ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ